ขา ขาที่ห้าออกแล้วนะคะ เมื่อกี้เห็นอะไรเอ่ย ได้ยินเสียงมาแต่ไกล เสียงคุณปูรุนหรือเปล่านะ เนี่ยค่ะได้ยินเสียงแล้วนะคะ หู หูกลางนะคะ ตกใจนะคะ ปิกาจูก็ออกมาด้วยนะคะ นะคะ วันนี้ก็พบกับช่องพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ เมื่อวานที่ไม่ได้มาถ่ายก็เพราะว่า ไม่รู้นะคะว่าพี่หนุ่มสุรินทร์ออกเดินนะคะ วันนี้ก็เห็น คุณปู่นะคะ มาพอดีก็เลยลงมาถ่ายด้วยนะคะ เห็นปุ๊บวิ่งมาหาพี่หนุ่มเลยนะคะ เอ้ยตกใจนะคะมีคนตกใจ ได้ยินเสียงคุณปู่แล้วเอ้ย เอื้อพี่หนุ่มเอื้อ อันนี้พี่หนุ่มเป็นคนดีนะคะ ก่อน จะขึ้นก่อนจะมานี่นะคะ เราก็ขึ้นไปนะคะ ไปหาพี่โก้นะคะ แล้วก็มาหาพี่หนุ่มก่อนนะคะ มาโยนหญ้าให้พี่หนุ่มก็เป็นเด็กดีนะคะ วันนี้ไม่ทำใส่น้องนะคะ แต่ได้ยินคุณปู่ได้ยินเสียงคุณปู่แล้ววันนี้ มีพี่เป๊ปซี่มาด้วยสหายของเขานะคะ นู่นนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เฮ้ย ใครพี่หนุ่ม ใครมา วันนี้ เขาพาพี่ เป๊ปซี่กับคุณปู่ทองใบเดินเล่นค่ะวันนี้ แล้วก็เลยพามา ดูอาการพี่หนุ่มตกใจนะคะ แต่ไม่รู้นะว่าจะได้แวะมานี่หรือเปล่านะคะ เมื่อวานเราก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ ไม่ได้นะคะ มาถ่ายให้ชมตอนที่พี่หนุ่มออกเดินนะคะ เนื่องจากว่า เราไม่ทราบนะคะ ถ้าเราทราบแล้วก็จะมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มี น้องดาวมงคลด้วยนะคะ นี่ถ้าจะไปทานแล้วก็ต้องเดินลัดไปทางนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามานะคะ เมื่อกี้พี่หนุ่มได้ยินแค่เสียงพี่หนุ่มก็ตกใจเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะขึ้นไปรอ ฝั่งนู้นนะคะ จะพาน้องนาโนไป แต่ตอนนี้พี่หนุ่มของเราตื่นมากเลย แค่ได้ยินเสียงก็กลัวแล้วนะคะ ร้องและตบ ตบดินนะคะ เราจะห้ามไปทางนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเดินใกล้ไม่ได้ นี่เราน่าจะไปไม่ทันแล้วนะคะ นี่ก็เขาก็พาคุณปู่ทองใบมาลงเล่นน้ำนะคะ แล้วก็พาพี่เป๊ปซี่นะคะ มาด้วยวันนี้มา หลานกับคุณปู่นะคะ มาออกเดินด้วยกัน วันนี้พี่หนุ่มไม่ได้ไปนะคะ เนื่องจากว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่าจะคุณปู่ทองใบลงน้ำหรือว่าอย่างไรนะคะ นี่เราก็พามาดูอาการพี่หนุ่ม เห็นคุณปู่ทองใบเดินผ่าน อะไรแล้วก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าไม่มีคลิปจะถ่ายนะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรนะคะ เราก็เลย ไม่ได้ถ่ายแล้วก็มาเห็นก็เอามาดูอาการพี่หนุ่ม กลัวคุณปู่ได้ยินเสียงคุณปู่ทองใบนะคะได้ยินเสียงคุณปู่รุนด้วย ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บก็ ตบดินนะคะ ทุบนะคะ โอ้ช้างร้องเต็มเลย อ่ะขอกินน้องอีกแล้ว อ่า โอ้หนุ่ม โอ้หนุ่ม วันนี้เราก็อยู่คนเดียวนะคะสังเกตว่าพี่ชายของเรา ไม่ทำร้ายใส่น้องนะคะเราอยู่คนเดียวจริงๆนะคะให้ดูบริเวณนี้ ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากน้องคนเดียวนะคะมีแต่ที่มาเหล็ก ในบ้านลุงโมก็ไม่มีใครอยู่นะคะมีแต่หนูคนเดียวนะคะหนูก็เลยไม่ ได้เดินไปนู่นนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาหาที่นี่นะคะ ใช่ค่ะ คุณปู่กับ พี่เป๊ปซี่ ไม่ได้มานี่นะคะเดินผ่านนะคะแต่พี่หนุ่มได้ยินพี่หนุ่มตกใจนะคะแล้วก็เลยพามาดูอาการพี่หนุ่ม ว่าไม่เคยจะถ่ายทันเลยแต่ว่าตอนนี้คุณปู่ก็อยู่ตรงบ้านพี่บัวบานนะคะถ้าจะเดินไปก็เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ แล้วก็วิ่งมาแต่ไกลเลยนะคะ เพราะเราไม่มีคลิปลงตั้งแต่เมื่อวานค่ะ พี่หนุ่มได้ออกงานไหมคะไม่ไม่ทราบค่ะเพราะว่าคุณปู่เกตบอกว่า ยกเลิกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้โทรไปถามคุณปู่เกตว่า จะพาพี่หนุ่มออกเดินไหม เขาก็บอกว่าไม่นะคะยกเลิกแล้วนะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้มาถ่ายนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะที่ ไม่ได้มาถ่ายพี่หนุ่มให้ชมเนื่องจากว่าเราไม่ทราบนะคะว่า พาพี่หนุ่มออกเดินนะคะ อันนี้เราไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะคะเขาทำอะไรกันเอ่ยนะคะไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า อย่ามานะครับพี่หนุ่มแล้วเอาของกินมาให้ด้วย วันนี้พี่หนุ่มใจดีกับน้องสาวมากๆเลยนะคะไม่ดื้อไม่ก้าวร้าวใส่น้องสาวนะคะ ลองก้าวร้าวดูสิ แต่ตะโกนบอกคุณปู่เลย เราจะเดินข้ามไปฝั่งนี้นะคะ บ้านอยู่ติดกันกับซุ้มหลังคาเขียวเลยนะคะ ใช่ค่ะ ว่าจะพาพี่หนุ่มกลับบ้านแต่ภูเก็ตยังไม่อยากให้กลับนะคะแต่ว่า เราอยากให้กลับมากกว่านะคะเนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะแล้วก็พายุเข้าแล้วก็ฟ้าผ่าบ่อย เอ้ยน้องนาโน เอ้ย พาไปดูคุณปู่ทองใบนะคะ พี่เป๊ปซี่ก็อยู่ด้วยนะคะอยู่ครบนะคะ ตอนนี้ควานของพี่หนุ่มใครคะ คุณปู่เกตค่ะแต่ว่าคุณปู่เกตกลับบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ขึ้นไป เฮ้ยพี่เป๊ปซี่ทำอะไร ก็จะหอบหอบเหนื่อยๆหน่อยนะคะเนื่องจากว่าเราวิ่งมานะคะ บังเอิญมาเห็นนะคะ พอดีนะคะ ก็เลยได้มาไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีน้องเซเว่นนะคะ ควานช้างในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปั้นนะคะ โดยคุณพ่อน้องดาวมงคลนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็นควานที่เก่งมากๆเลยนะคะ เลี้ยงช้างงาตั้งแต่เด็กๆนะคะ นี่ก็โชว์กายกรรมนะคะ น้าขันกับพี่เป๊ปซี่
อาทิตย์ อาทิตย์ ถ้ารู้เสือเสือตกมาให้พี่บอกสม หมูเห่าหมูตาดีดีกันแล้ว อะไร
นี่ก็เหงื่อท่วมเลยนะคะ พี่หนุ่มพอพี่เป๊ปซี่กับคุณปูรุ่นปูทองใบมาถึงนี่แล้วก็
เป็นนังดัง
โล่งนะคะ แต่ก็ยังมีระแวงนิดหนึ่งนะคะ
แรงเพียงกัน
เห็นท่าทีเมื่อกี้นะคะ
ที่แบบที่ มันอยู่นี่ประมาณ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้พี่หนุ่มอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ทำให้มีฟ้าผ่าบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลยเป็นห่วงพี่หนุ่มเรื่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนไม่มีฟ้าผ่าเราก็อยากให้อยู่นานๆนะคะ เพราะว่าบ้านตรงที่พี่หนุ่มอยู่ไม่มีหลังคานะคะ แล้วก็อยู่ที่โล่งแล้วก็ อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยอันตรายนะคะ แต่ละวันที่ฝนตกมานี่คือเสียงฟ้าร้องนะคะ เสียงฟ้าลงนะคะ น่ากลัวมากๆนะคะ นอนอยู่ก็ตื่นขึ้นมานะคะ เป็นห่วงพี่หนุ่มนะคะ
เดี๋ยว
ก็อยากให้อยู่นี่นะคะ เพราะว่าพี่หนุ่มอยู่นี่แล้ว สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ตัวอ้วนนะคะ ได้กินผลไม้ จาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากิน
พี่เสือพี่สิงห์นะคะ
เดี๋ยวเด็กมามาแล้ว
แล้วก็ยังมีคุณลุงโมช่วยดูแลอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านคุณปู่กับน้าขัน แล้วก็บ้านหนูนะคะ ช่วยกันดูคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือนะคะ เป็นหูเป็นตาให้กันนะคะ
น้อย
แต่พอเริ่มแบบมีข่าวอะไรมาบ้างนะคะ ก็เลยกลัวนะคะ
ไปลงน้ำบอก
ค่ะ อยากให้น้องเบอร์ดี้มาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้น้องเบอร์ดี้อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่เล่นกับเพื่อนๆ
มีแป๊บซี่ยังไม่ขึ้นความยาวของงาน ไปนะ ได้แอคชั่นหน่อย จะได้ถ่ายรูป จะเย็นหน่อย
อันนี้เราก็ไปทำภารกิจมานะคะ คือไปเคลียร์หลักช้างให้กับพี่คำน้อยมานะคะ เพราะว่าเราเห็นมา หลักช้างสกปรกมากนะคะ กลัวว่าจะมีเชื้อโรคนะคะ ติดช้างได้ ก็เลยขึ้นไปกวาดหลักอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเรายังเคลียร์ไม่เสร็จนะคะ ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปนะคะ เราเคลียร์ได้แค่ ส่วนหนึ่งนะคะ แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่สะอาดมากนะคะ แต่พรุ่งนี้หนูก็จะขึ้นไปเคลียร์อีกรอบนะคะ ไปเอาขี้ออกจากหลักนะคะ เพราะว่าคุณปูเกตเก็บยังไม่สะอาดนะคะ หน้าฝนด้วยนะคะ อยากให้ปลอดภัยนะคะ เชื้อโรคกัน ตอนนี้ก็กำลังระบาดนะคะ มีทั้งโรคเฮอร์ปี แล้วก็โรคต่างๆที่มากับ ฝนนะคะ นี่ก็ท้องฟ้ามืดอีกแล้วนะคะ น่าจะ ตอนค่ำนี้น่าจะฝนแน่นอนนะคะ ไม่น่าจะเหลือนะคะ ฝนได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้
ต่างของมันเหมือนเออที่น่ะ ตาที่หน่อย
ไม่อยาก ไม่อยากให้มีฟ้าผ่านะคะ เดี๋ยวไปถามคุณปู่นะคะ
ต่างเขาเลย
คุณปู่คะ มีด มีดตาทองใบกี่บาทคะ เท่าไหร่คะ
เห็นแล้ว
มีดตาทองใบเล่มเท่าไหร่
หกพันเลยเนาะ
หกพัน
ไหนไหน ไหนบอกว่าห้าบาทก็ไม่ขาย
<laughs>
จ้างห้าบาทไม่ขายแต่ไม่ถึงหกพัน
เออ
หกพันบาทนะคะ สวยๆนะคะ มีแกะสลักด้วยนะคะ
มีขายหกพันไม่ใช่
มีทั้งอาคมแล้วก็ผ่านการใช้งานมาเรียบร้อยนะคะ
มันขนาดนี้อันนี้มันมีดเล็ก
ผสมได้
ก็คือกำลาบช้างนะคะ <laughs> ของคุณปู่ทองใบก็จะแพงหน่อยนะคะ ราคาจะสูงกว่าเชือกอื่นๆนะคะ
เออ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวนะ เหงื่อเต็มเลยนะคะนี่
ไม่ใช่เหรอ
เปียกเต็มตัวเลย
นู่นแหละ
ฝนแน่ๆนะคะ
หรือว่าแกเป็นลมอยู่ตรงนี้นะ
คนก็เป็นห่วงแต่พี่หนุ่มนะคะ
พี่เป็นไง
กับพี่คำน้อยเอ้ย
เจ้าเป็นลมอยู่ดีให้จับ
เป็นห่วงทั้งสามเชือกเลยนะคะ
เลือดเป็นลมแล้วมันเย็นดีเนาะ
มาเที่ยวได้ค่ะ มาเที่ยวได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้โควิดนะคะ
ให้ปัญญาจี้แล้วมาพัน
ก็ ศูนย์เรายังไม่ได้ปิดนะคะ รับนักท่องเที่ยวนะคะ ยังรับตลอดนะคะ แต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยว
นี่ตัวนี้ก็หกพัน
เนื่องจากว่าโควิดระบาดนะคะ
พันโอ้สุดยอด พันพันโอเค
มีดคุณตาทองใบ เมื่อกี้คุณปูรุนบอกว่าเล่มละ
แกขายของแกไป
หกพันบาทนะคะ
แกขายได้จริงนะ แกขายของแกไปตามภาษาแต่แกขายได้จริง
คุณปู่คะ กำไรงาช้างวงเล็กมีไหมคะ
เก้ามิลมีอยู่
เก้ามิลมีอยู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนเรื่องงาไว้ทีหลัง
<laughs>
งา เขาเล่นตะขอ
เอาเรื่องเลย
เมื่อกี้ไม่ได้ยินนะคะ
มีแต่คนถามผมนะ
ตาทองใบ
ไปไหนไปไหนก็มีแต่คนถามผมว่า
ไม่ทราบค่ะ
งานทองใบยังอยู่ไหม
แต่ว่าไม่เคยเห็นคุณปู่ทองใบ
อยู่ครบนะครับสำหรับผมแล้ว สองท่อนเลย
สวัสดีนะไม่เห็นนะ
ยังอยู่ในตู้เซฟอย่างดีเลย
ไม่กล้าทำอะไรเลย
ไม่กล้าทำอะไรไม่รู้จะทำอะไร
เอาไว้บูชาเฉยๆเออให้แล้วก็ไม่ทำ
ห้าปีมีครั้งหนึ่ง
จะทำกำไร แบ่งใช้ให้
ค่ะ ก็อยากจะทำอยู่นะคะ
น้อง
แต่ว่า
ไปแล้ว
ด้วยความที่หนูพูดไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ
ผมนี่
อยู่ประมาณนี้
ก็ถ้าหากใครสนใจนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งเบอร์คุณปู่รุนไว้ให้นะคะ ใน
ไม่ไม่ไม่
คอมเมนต์นะคะ
อบเลี้ยงมาเยอะ
แม่นครบเลย
ก็จะปักหมุดไว้เลยนะคะ
เดียว
ก็สามารถไปถามรายละเอียดทางคุณปู่รุนได้นะคะ หรือไม่ก็ถามมาทั้งทาง ไอ ดี ไลน์ ของคุณแม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะสอบถามคุณปู่รุนให้นะคะ
ปีนี้แล้วนี่ทำกินเนี่ย
ถ้าทักไปทางเพจพี่หนุ่มสุรินทร์ก็
ไทยแต่ไม่ไทยเป็นว่า
คุณแม่เป็นคนเล่นนะคะ คุณแม่เล่นไม่เป็นนะคะ บางคนแชทมาก็คุณแม่นานๆอ่านทีนะคะ เนื่องจากคุณแม่เล่นไม่เป็นเลยนะคะ ไม่รู้จักเกี่ยวกับโซเชียลอะไรต่างๆเลยนะคะ พี่หนุ่มก็
การตกมันก็ตกทุกปีเลยเนาะนอกจากคนเลี้ยงให้ให้กินนะ
ไม่ตกมันแล้วนะคะ ส่วนพี่โก้ก็หายตกมันเหมือนกันนะคะ ส่วนพี่คำน้อยก็
ไม่ให้
รู้สึกว่าจะใกล้จะตกมันแล้ว เพราะว่าสมบูรณ์มากๆแล้วนะคะ ตัวอ้วนนะคะ นี่ก็มาเล่นที่บ้านของ น้องบัวบานนะคะ ตอนนี้หนูก็อายุสิบหกปีแล้วค่ะ เพิ่งสิบหกปีเมื่อ สิบวันที่แล้วนะคะ สิบเอ็ดวันที่แล้ว เพราะว่าหนูเกิดวันที่สิบพฤษภานะคะ
ผมคิดว่าก็ได้ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อยากจะห้อยห้อยหลักนี้
ถ้ามันไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะ
ชอบไหน
ด้วยนาทีสุดท้าย แล้วผมคิดว่าเขาได้
เนี่ย ต้องแป้งนี่เหรอเดี๋ยว
อาจจะนานหน่อยแต่ก็ได้
โควิดก็ได้เลื่อนเปิดเทอมไปอีกแล้วนะคะ
หน้าดิกล้องไม่รู้ว่าเห็น
คือคือก็คือคือไปบอกให้มี
โอ้วันนี้บรรยากาศ ขนาดไม่มีแดดยังร้อนอบอ้าวเลยนะคะ
บ้าน
กลับไปก็ต้องไปอาบน้ำนะคะ
มีเชือกหนึ่งครับที่จะหมดก็คือทอง ทองคำว่าจะเอา
คุณปู่คะ
เพราะว่าผม
แล้วตะขอกี่บาทคะคุณปู่ ตะขอเท่าไหร่คะ
เท่ากันเก้าอี้นั่นแหละ
โอเคครับคนดีอย่างนี้
ตะขอก็เท่ามีดนะคะ หกพันคะแนนนะคะ
เรานั่งทำยูทูบ
ยังไม่แน่ใจค่ะ แต่ที่เขาประกาศก็คือหนึ่งมิถุนายนนะคะ เราประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะเปิดวันไหนนะคะ เพราะว่าเห็นในเน็ตก็ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ อันนี้เราก็ต้องรอทางโรงเรียนประกาศมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ผมไหนสิบสองมันเหลือสามเหลือสี่ ผมไหน มิลเหลือสี่ยี่สิบมิลเหลือสอง สิบห้ามิล
น่าจะมีแววน่าจะได้เรียนออนไลน์อีกครั้งนะคะเนื่องจากว่าโควิดครั้งนี้ ระบาดร้ายแรงมากนะคะอย่างสุรินทร์ก็ยอดสะสมก็ร้อยกว่าคนแล้วนะคะ ฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะคะ
ยังยังคิดยังคิดเป็นสิ่ง ยังคิดอยู่ว่าเออ มันจะเกิดยังไง
โอ้เสียงฟ้าร้องน่ากลัวมากเลยนะคะ เป็นห่วงพี่หนุ่ม
ให้
เจ็ดเออเจ็ด
ต้องหาวันให้พี่หนุ่มได้ขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นกลับบ้านแล้วนะคะ
เออ เรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นัดเฮ้ยพูดเด้อ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่อง พี่หนุ่มสุรินทร์ของเรานะคะครอบครัวพี่หนุ่มสุรินทร์เองนะคะ ก็ช่วยเหลือทางครอบครัวเรามา เยอะมากเลยนะคะทั้งเรื่องบ้านของพี่สามเชือกนะคะแล้วก็เรื่องหญ้านะคะเรื่องหลังคาของคุณปู่ทองใบแล้วก็เรื่อง แทงน้ำของพี่หนุ่มนะคะพี่โก้พี่คำน้อย เยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะพี่เป๊ปซี่ก็เดินถึงแล้วนะคะ ใช่ค่ะอยากให้พี่หนุ่มกลับบ้านมากกว่านะคะ เป็นห่วงเรื่อง ภัยธรรมชาติมากกว่านะคะ อยากให้แต่ถามว่าอยากให้อยู่ไหนก็อยากให้อยู่นี่นะคะแต่ว่า อยู่ไม่ได้นะคะไม่มีหลังคาอยู่ที่โล่งเกินแล้วก็ อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะคะเพราะว่าหนูเห็นใน เฟซบุ๊ก นะคะที่เขาแชร์กันนะคะในกลุ่ม วิถีเลี้ยงช้างอะไรนะคะที่หนู อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะหนูเห็นก็ ช้างฟ้า ฟ้าผ่านะคะช้างอินเดียนะคะเสียชีวิตนะคะก็เลยกลัวนะคะ ใช่ค่ะ เราอยากให้พี่หนุ่มอยู่นี่เหมือนกันนะคะเพราะว่า ได้กินอาหารตลอดเลยจนพี่หนุ่มอุดมสมบูรณ์นะคะตัวเริ่มอ้วนนะคะ หุ่นสวยกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำคอนเทนต์นะคะก็คือเราจะ ทำสปาเท้าให้กับพี่หนุ่มนะคะที่คุณพ่อเคยอยู่นะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะก็คือเราจะไปซื้อกระบะมานะคะกระบะสีดำ แล้วก็ด่างทับทิมนะคะมาทำสปาเท้าให้พี่หนุ่มนะคะ เพราะว่าเห็นพี่หนุ่มเขาอยู่ในแฉะตลอดนะคะก็เป็นห่วงนะคะ แถวร้านค้าเขียวเขาทำสายดินไม่น่าลงหรอกจ้ะ อ๋อค่ะ อ่านะคะสำหรับ ไลฟ์สดนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้ใกล้ฝนตกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เออ